ทำอะไรอ่ะ
ก่อนหน้านี้ผมก็เปิดโรงงานเล็กๆของผมนะครับ แล้วมันเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้
จะเอายังไงกับชีวิตต่อไปล่ะ
ผมเห็นเขาติดป้ายรับสมัครงาน แต่ว่าต้องไปสมัครงานที่ในเมือง ผมเลยคิดว่านั่นเป็นโอกาสที่ผมจะไปครับ
นั้นเอาเงินนี้ไปถือว่า เจ๊ช่วยค่ารถ
แล้วพอผมสมัครงานชีวิตผมดีขึ้น ผมจะไม่ลืมบุญคุณเจ๊เลยครับ
คุณผาคะทำไมคุณผาทำแบบนี้ล่ะคะคราวนี้ฉันจะเอาไปส่งให้ลูกค้านะจ๊ะ
แกลืมไปแล้วเหรอ ว่าแกเป็นหนี้ฉันอยู่ นี่มันก็เลยกำหนดมาหลายวันแล้วนะ ว่ายังไง จะจ่ายหรือไม่จ่าย
ฉันขอเวลาอีกแป๊บได้ไหมจ๊ะ คือว่า ช่วงนี้ฉันขายของไม่ดีเลยอะจ๊ะแล้วยิ่งคุณผามาทำลายข้าวของฉันแบบนี้ ฉันจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายให้คุณผาจ๊ะ
นั่นมันเรื่องของแก แกเป็นหนี้ แกก็ต้องจ่าย จ่ายมาให้ดี
ฉันไม่มีเลยจ้ะ
ไม่มีงั้นเหรอ มานี่ดิ
คุณผาคุณผาคะคุณผาคะคุณผา
เฮ้ย นี่อะไร ฮะ
เงินนี้ฉันเอาไว้ทอนลูกค้านะจ๊ะและอีกอย่างฉันก็จะเก็บเอาไว้ทำทุนนะจ๊ะ แล้วถ้าคุณผาเอาไป ฉันจะเอาเงินที่ไหนทำทุนล่ะจ๊ะ
แกจะเอาที่ไหนทำทุนน่ะ ฉันไม่รู้หรอกนะ แต่เงินเนี่ย ฉันจะเอาไปก่อน และส่วนที่เหลือเนี่ย ฉันให้เวลาแกอีก3 วัน ถ้าไม่มีจ่ายแล้วก็ ได้เห็นดีกันนะ
คุณผาคุณผาเอาไว้ฉันทำทุนก่อนดิคะ เอาเงินไปหมดเลยแล้วจะเอาที่ไหนทำทุนล่ะคนเนี้ย ทำอะไรอ่ะ อ่ะ กินซะ หิวแล้วสิท่าเรา ว่าแต่เป็นใครมาจากไหนอ่ะ หน้าตาก็ดีทำไมไปคุ้ยขยะกินข้าวแบบนั้นล่ะ
คือเรื่องมันยาวครับเจ๊ ก่อนหน้านี้ผมก็เปิดโรงงานเล็กๆของผมนะครับ แล้วมันเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ ทำให้ผม ขาดทุนหมดเลยครับ เป็นหนี้เป็นสิน โดนยึดทั้งรถ โดนยึดทั้งบ้าน หลังจากนั้นไม่พอ แฟนผมก็มาทิ้งผมไปอีกอะ จนผมไม่เหลืออะไรเลยครับ
ช่วงชีวิตคนเรานี่มัน ไม่แน่นอนจริงๆเนาะ เวลาที่มันจะตกอับขึ้นมาเนี่ยมันก็ประดังประเดกันเข้ามาหมด ดูอย่างเจ๊สิ ของก็ขายไม่ค่อยจะดี เจ้าหนี้ก็ยังจะมาเอาเงินเจ๊ไปหมด เนี่ย ดูสิ ตอนนี้ก็เหลือเงินติดตัวอยู่แค่100 เดียวเอง เออ ว่าแต่เราเถอะ จะเอายังไงกับชีวิตต่อไปล่ะ
ผมก็พยายามหางานอยู่ครับเจ๊ ก่อนหน้านี้ผมก็หาสมัครงานมาตลอดเป็นเดือนเลยครับ แต่ทุกที่กลับปฏิเสธผมไปหมดเลยอะ แล้วก่อนที่ผมจะมาเจอเจ๊อะ ผมเห็นเขาติดป้ายรับสมัครงาน แต่ว่าต้องไปสมัครงานที่ในเมือง ผมเลยคิดว่านั่นเป็นโอกาสที่ผมจะไปครับ
แล้วจะไปยังไงล่ะ
ผมก็คงเดินไปแหละครับเจ๊
ฮะ เดินเข้าไปในเมือง20 กว่ากิโลนี่นะ
ใช่ครับ ทำไงได้ล่ะครับ ผมไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท จะให้ผมไปขึ้นรถที่ไหนล่ะครับ
อ่ะ นั้นเอาเงินนี้ไปถือว่า เจ๊ช่วยค่ารถ
แต่ เจ๊เพิ่งบอกผมเองไม่ใช่เหรอครับ ว่าเจ๊เหลือเงินติดตัวแค่100 เดียว
เอาไปเถอะนา อย่างน้อยเนี่ยเจ๊ก็ยังมีของในร้านที่จะขายได้อีกเดี๋ยวพอลูกค้ามาซื้อเจ๊ก็ได้เงินแล้ว
ขอบคุณเจ๊มากเลยนะครับ แต่ว่าเงินนี้เนี่ย ถือว่าผมยืมเจ๊ไว้แล้วกันนะครับ แล้วพอผมสมัครงานชีวิตผมดีขึ้น ผมจะไม่ลืมบุญคุณเจ๊เลยครับ
เงินแค่100 เดียวเองคิดมากทำไม อ่ะกินข้าวซะ จะได้รีบไปในเมืองเดี๋ยวจะมืดซะ
คุณเนทคะ งบประมาณสำหรับปีนี้ค่ะ รบกวนเซ็นให้หน่อยนะคะ
อ๋อคุณอาร์มแล้วเรื่องที่ผมวานให้คุณไปดูล่ะครับเป็นไงบ้าง
อ๋อ เรื่องที่คุณเนทให้อามไปสืบเกี่ยวกับเจ้าของร้านข้าวแกงใช่ไหมคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เรื่องมาแล้วนะคะ แต่ว่า คือเจ้าของร้านข้าวแกงอะค่ะ โดนเจ้าหนี้พาลูกน้องมาถล่มร้านจนยับเลย เสียหายไปเยอะเลยค่ะ
โอ้โห นี่เดี๋ยวนี้เจ้าหนี้เขาทำกันขนาดนี้เลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ ที่ตรงนั้นก็โดนยึดคืนอีกด้วยค่ะ คงกลับมาเปิดร้านต่อไม่ได้แล้ว
แล้วอย่างนี้คุณอาร์มพอทราบไหมครับว่าตอนนี้เจ๊เขาอยู่ไหน
ทราบค่ะ ตอนนี้เจ๊เขาหนีเจ้าหนี้ไปเช่าห้องอยู่แถวสลัมหลังวัดอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณอาร์มพาผมไปตอนนี้เลยแล้วกันครับ
ตอนนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะ
หลบมาอยู่ตรงนี้เองไอ้ป้า
คุณผามาได้ไงอะจ๊ะ
แกเป็นหนี้ฉันอยู่ คิดว่าจะหนีฉันพ้นอย่างนั้นเหรอ ตกลงวันนี้ยังไง จะจ่ายฉันไหม
ฉันไม่มีเงินเลยจ้ะจะมีเงินได้ยังไงล่ะจ๊ะในเมื่อคุณผานะให้ลูกน้องมาพังร้านฉันจนหมดแล้วตอนนี้ฉันก็ไม่มีงานทำฉันต้องมาเก็บขวดขายอะ
ไม่รู้ล่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องจ่ายฉัน
ฉันไม่มีเงินจริงๆจ้ะฉันขอเวลาอีกหน่อยนะจ๊ะ
ขอเวลาอย่างนั้นเหรอ
คุณผาคะ
ยังไงวันนี้ก็ต้องจ่าย ถ้าเกิดแกไม่จ่ายแล้วก็
เฮ้ยหยุด
มึงเป็นใคร มีธุระอะไรไม่ทราบ
นี่ถึงขั้นจะลงไม้ลงมือกับป้าเขาเลยเหรอมันจะมากเกินไปหน่อยไหม
เจ้าหนี้กับลูกหนี้เขาจะคุยกัน มึงเสือกอะไรด้วย
เรื่องนี้เนี่ย ถ้าผมไม่ยุ่งด้วยไม่ได้หรอกครับ เพราะมันมีผมเกี่ยวด้วย ว่าแต่คุณป้าเป็นหนี้เท่าไหร่
80,000ทำไม มึงจะใช้ให้งั้นเหรอ
แค่นี้เนี่ยนะถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือ
80,000เงินต้นไว้ รวมดอกแล้วอ่ะ 120,000มึงมีปัญญาใช้ไหม
แค่120,000ได้เดี๋ยวผมจะจ่ายให้ เอาเลขบัญชีมาสิ คุณอาร์มครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวอามจัดการให้ เรียบร้อยค่ะคุณเนท
ก็แค่นี้ ขอบใจมากนะไอ้น้อง
ไม่เป็นไรครับ แต่หลังจากนี้เนี่ย ผมหวังว่าพี่จะไม่มายุ่งกับป้าเขาอีกนะครับ
อันนี้ฉันไม่รับปากนะ
ไม่รับปาก ไม่เป็นไรครับ อย่าคิดนะว่าผมไม่รู้ว่าคุณทำงานอะไร เจ้าหนี้ปล่อยเงินกู้นอกระบบ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผมก็รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ แค่โทรหา คุณก็ไปนอนกินข้าวแดงอยู่ในคุกได้แล้ว คุณอาร์มครับ
ค่ะ
โทรหาสารวัตรเลยครับ
ไม่ต้อง อย่าให้เรื่องมันถึงตำรวจเลยดีกว่า เอาเป็นว่า ฉันจะไม่ยุ่งกับอีป้านี่อีกกันแล้วกัน ขอตัวก่อน
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ยินดีค่ะ
คุณป้าเป็นยังไงบ้างครับ
ป้าไม่เป็นอะไรจ้ะ ขอบใจพ่อหนุ่มมากเลยนะจ๊ะที่มาช่วยป้า ว่าแต่ พ่อหนุ่มเป็นใครเหรอจ๊ะ
คุณป้าจำผมไม่ได้หรอครับ
เออ
ก็เมื่อ1 ปีก่อนที่หน้าร้านอาหารของคุณป้า ผมยังคุ้ยขยะหาอาหารกินอยู่เลย แล้วคุณป้าก็มาเจอผม ก็เลยพาผมเข้าไปในร้าน เอาอาหารให้ผมกิน และที่สำคัญนะครับ คุณป้ายังเอาเงิน100 บาท ให้ผมไปเป็นค่าสมัครงาน คุณป้าจำได้หรือยังครับ
พ่อหนุ่มคนวันนั้นจริงๆเหรอจ๊ะเนี่ย โอ้ย ไม่ได้เจอกัน1 ปี แต่งตัวดูดีขึ้นมาเยอะเลย แล้วไปยังไงมาไงล่ะจ๊ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอขอบคุณคุณป้าด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้คุณป้าช่วยเหลือผมในวันนั้นเนี่ย ผมก็คงไม่ได้ทำงานหรอกครับ คุณป้ารู้ไหมครับ ว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันสุดท้ายที่เขารับสมัครงาน ถ้าผมไม่ได้เงิน100 บาทเป็นค่ารถไปสมัครงานในวันนั้นน่ะ ผมก็คงไม่ได้ทำงาน แล้วผมก็คงไม่ได้มีวันนี้หรอกครับ
ป้ายินดีด้วยนะจ๊ะ เออ ว่าแต่เงิน120,000ที่พ่อหนุ่มช่วยป้ามานะจ๊ะ ตอนนี้ป้าก็ตกงานป้ายังไม่มีใช้ให้เร็วๆนี้หรอกนะจ๊ะ
คุณป้าไม่ต้องคิดมากเลยนะครับ เรื่องเงินนั้นน่ะ ผมเต็มใจช่วยคุณป้าครับ
ไม่ได้แล้วจ้ะเงินตั้ง120,000ถือซะว่า ป้าขอยืมพ่อหนุ่มก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ถ้าหามาได้เนี่ยเดี๋ยวป้าจะรีบใช้คืนให้จ้ะ
คุณป้าครับ ยังไงผมก็ยืนยันคำเดิมนะครับ ว่าผมไม่ได้อยากได้เงินคืน แต่ถ้าคุณป้าไม่สบายใจเนี่ยงั้นเอาอย่างนี้ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยที่บริษัทของผมมีพื้นที่ว่างอยู่ไว้สำหรับขายอาหารให้พนักงาน แล้วคุณป้าทำอาหารอร่อยมาก ผมยังจำรสชาติอาหารของคุณป้าได้ดีเลยนะครับ คุณป้ามาขายด้วยกันไหมครับ เดี๋ยวผมจะลงทุนให้ แล้วพอคุณป้าได้กำไรแล้วเนี่ย ค่อยทยอยเงินคืนให้ผมก็ได้ครับ
จริงเหรอจ๊ะพ่อหนุ่ม ป้าจะได้กลับไปทำอาหารขายอีกแล้วเหรอจ๊ะ
ตกลงคุณป้ามาอยู่กับผมนะครับ
จ้าพ่อหนุ่ม ป้าขอบใจพ่อหนุ่มมากเลยนะจ๊ะ จะได้กลับไปทำอาหาร